และข้าเองก็รู้ว่าเจ้าเป็นคนเช่นไร เดือนกว่าๆนี้ ข้าคิดวนเรื่องนี้อยู่หลายครั้งมากๆมีความเป็นไปได้ ก็แค่ทางเดียวเท่านั้น ข้าจะพูดให้เจ้าฟัง
อืม
ครั้งก่อนมหาเสนายกทัพขึ้นเหนือ จู่ๆก็เกิดคดีเจียถิง กัวหายจึงเริ่มเคลื่อนไหวแผนการชิงผิงส่วนเจ้า ด้วยการตายของพ่อเจ้ามีความแค้นส่วนตัวต่อเฝิงอิงด้วยสิ่งนี้ ก็คือจุดเริ่มต้นที่กัวหายไว้ใจเจ้า เขาส่งเจ้าไปลัทธิห้าเซียน ฉากหน้า เจ้าต้องขโมยแบบร่างเครื่องยิงหน้าไม้ แต่แท้จริงแล้ว ก็เป็นดังที่เจ้าพูดนั่นแหละ สังเวยลัทธิห้าเซียน กับเกาถังปิ่งที่เป็นจูหลงนั้น ทำให้เจ้าเป็นวีรบุรุษเพื่อแทนที่ตำแหน่งเฝิงอิง และเป็นเพราะ ความร่วมมือของข้ากับเจ้า แผนการชิงผิงเริ่มเป็นจริง กัวหายเชื่อใจเจ้าเพิ่มเป็นเท่าตัว แต่สิ่งที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนก็คือ ภายนอกเจ้า คือกำลังทำแผนให้เสร็จทีละขั้นตอนแท้จริงแล้ว เจ้าได้รับคำสั่งไส้ศึกของหยางอีกับเฝิงอิงอย่างลับๆตั้งแต่แผนการชิงผิงของเฉาเว่ยเริ่มขึ้นเพื่อให้เจ้าบรรลุเป้าหมายของตัวเองเลยใช้ข้ออ้างบางอย่าง เป้าหมายที่แท้จริงของพวกเจ้า คือการดึงแม่ทัพหลี่เหยียนเข้ามาให้หมดอำนาจ แต่ในคราวนี้ก็เกิดอีกปัญหาขึ้น ปัญหานี้ก็คือตัวข้า
เซี่ยวเหอ <laughs> เจ้าสำคัญตัวเกินไปแล้ว
อาจจะเป็น กัวหายเป็นคนสั่งเจ้า ให้เจ้าฆ่าข้าด้วยมือของตัวเอง เพื่อยืนยันความภักดีครั้งสุดท้าย ดังนั้นถึงได้มีเรื่องหวงอี้โจมตีด่านตรวจซีเซียง เป้าหมายการนี้ ก็คือล่อข้าออกมา ให้โอกาสเจ้าลงมือฆ่าข้า เรื่องนี้สำหรับเจ้าแล้วไม่ยากเลย แต่ความยากแท้จริง คือหยางอีก็อยากให้ข้าตายด้วย การมีอยู่ของข้า กับการตามสืบจูหลง ได้คุกคามกลยุทธ์ไส้ศึกของพวกเจ้า หากข้ายังตามสืบคดีจูหลงต่อไป เช่นนั้นเหตุผลที่โค่นหลี่เหยียน จะต้องถูกสงสัย และส่งผลลามไปถึงท่านมหาเสนา นี่คือสิ่งที่พวกเจ้าทุกคนรับไม่ไหว
เซี่ยวเหอ การคาดเดาของเจ้า ช่างน่าสนใจ
ข้าแค่เดา แต่มากกว่านั้น การที่ข้าเข้าใจเจ้า ข้ามองใจของเจ้าออก สองฝ่ายอยากให้ข้าตาย นี่คือเรื่องที่เจ้ารับไม่ได้จริงๆ แต่แผนยังต้องดำเนินต่อไป ดังนั้น เจ้าจึงส่งหลินเหลียงไปยิงธนูพร้อมกัน แล้วก็ขังข้าที่บาดเจ็บเอาไว้ ตอนนั้นเจ้าต้องคิดว่า รอความวุ่นวายนี้ผ่านไปแล้ว ค่อยย้ายข้าไปในที่ที่ปลอดภัย แบบนี้เจ้าจะได้ทำภารกิจ ข้าเองก็ไม่ต้องตาย เป็นกลยุทธ์ที่ได้ผลดีทั้งสองฝ่าย แต่ว่าสิ่งที่เจ้าไม่คาดคิด คือข้าที่บาดเจ็บ จะกลับหนีออกมาได้
อืม
และเพราะการปรากฏตัวของข้า ได้ทำลายแผนนี้ของเจ้าเอง แต่ว่าในยามนั้น หลักฐานที่เจ้าถูกสงสัยว่าเป็นสายลับเว่ยได้แพร่ไปทั่วหน่วยข่าวกรองปิดบังไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้นเจ้าจำเป็นต้องเปลี่ยนแผนชั่วคราว เดิมทีที่ต้องตาย ก็คือเฝิงอิง เป็นเพราะข้าเอง เจ้าจึงต้องสละตัวเอง ข้าพูดถูกหรือไม่
เสี่ยวเหอ ทำงานแบบพวกเรานี้ ความลับบางอย่างก็ต้องเก็บไปจนตาย พวกเราพี่น้องฆ่ากันเอง คู่รักพบกันไม่ได้ วันเวลาเช่นนี้ แย่เหลือเกิน
ข้าพูดถูกแล้ว ซื่อจือ เป็นข้าเอง เป็นข้าเองที่ส่งเจ้าไปตาย
เสี่ยวเหอ
ซื่อจือ
เสี่ยวเหอจะไม่ต้องคิดมาก ข้าก็เป็น ก็ข้าเป็นจูหลงจริงๆข้าทรยศ ข้าพ่ายแพ้ในมือเจ้า เสี่ยวเหอ ข้าขอร้องเจ้าเรื่องหนึ่ง ไม่ต้องสืบอีก ข้าขอร้อง ไม่ต้องสืบอีกแล้ว ข้าขอร้องอย่าสืบอีกเลย ยังมีอีกวิธี ให้บอกว่าข้าเป็นสายลับเว้ย เมื่อสิบปีก่อน เพราะการตายของข้า เลยถูกกัวหายยุยงสำเร็จ กลายเป็นสายลับเว่ยจูหลง เรื่องทุกอย่างหลังจากนี้พูดตามนี้ และยังพูดได้ว่าข้าเป็นคนยุยงหลี่เหยียน หัวหน้าเฝิง เรื่องของหัวหน้าเฝิง เจ้าก็ โยนทุกอย่างมาที่ข้าได้เลยเช่นนี้หัวหน้าเฝิงก็จะ หลุดจากบ่วงได้แล้วกลับคืนตำแหน่งได้เจ้าคิดดู ทุกคดี สมบูรณ์ไร้ที่ติ ไม่พาดพิงถึงใคร
ข้าไม่เห็นด้วย ขาดเจ้าไป แผนบุกเข้าจุดสูงสุดของเฉาเว่ยก็ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง
ตอนนี้ก็มีเพียงวิธีนี้ แค่บอกว่าข้าเป็นสายลับเว้ย ทุกคนก็จะได้ลอยตัว เรื่องทุกอย่าง ก็อธิบายได้ชัดเจน ไม่ต้องสืบแล้ว ไม่ต้องสืบแล้ว ตามนั้นล่ะ
ความผิดข้าลบล้างแล้ว ทั้งหมดถูกเฉินกงใส่ร้าย มหาเสนาสั่งข้า ให้ดูแลหน่วยข่าวกรองอีกครั้ง ตำแหน่งเจ้าก็เปลี่ยน ท่านมหาเสนาสั่งให้เจ้า ไปตงอูในฐานะทูต ถึงเจี้ยนเย่สร้างเครือข่ายข่าวทั้งหมดขึ้นมาใหม่ ฮั่น
ได้เวลาแล้ว
ข้ามีเพียงคำขอเดียว ท่านต้องทำให้ได้ สร้างป้ายชื่อให้ซือจือ ต้องฝังพร้อมตีเย่
อ๋อ <laughs> พี่เขย
สินสี่เฉินกง หลุมฝังศพน้องเขย หลุมฝังศพตีเย่น้องสาว
หัวหน้าศิลป์ รถม้าที่รับท่านไปตงอูมาถึงแล้ว ที่ปรึกษาหยางมารับด้วยตัวเอง
ด้านนอกลมแรงท่านพักด้านในดีกว่า
ไม่เป็นไรหรอก
ซือจือมีคำพูดมาฝากข้าไว้
ท่านพูดเลย
เขาว่าหากผ่านไปหนึ่งเดือนเซี่ยวเหอยังแก้ปมในใจไม่ได้ ก็ให้บอกเรื่องนี้กับท่าน ที่ท่านหนีจากห้องใต้ดิน เป็นเขาจัดการเอง ทั้งส่งอาหารแล้วทิ้งชามดินเผาให้กับหินเหล็กไฟที่ตกจากกระเป๋าข้าล้วนเป็นเขาสั่งมา ซือจือรู้ดี ในห้องใต้ดินมีทางลับปิดไว้ และเขาก็รู้ด้วยว่าท่านต้องเจอทางลับนี้แน่นอน
อย่างนี้นี่เอง
เพียงแต่การตายของเย่เอ๋อทำให้เขาโทษตัวเองเกินไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาก็ตั้งใจที่จะตาย เขาวานให้ข้าบอกกับท่าน ให้เซี่ยวเหอปล่อยวางเรื่องนี้ซะ เขาไม่ได้ถูกท่านฆ่า ที่จริง ซือจือเหนื่อยหน่ายชีวิตมานานแล้ว เดิมหลังจับจูหลงได้แล้ว คิดปลีกวิเวกในป่ากับเย่เอ๋อ
ตั้งแต่วันที่เย่เอ๋อจากไป ซือจือ ก็เปลี่ยนแผนเลยใช่ไหม
ขอรับ จากนั้นมา เขาก็ลงมือตามการตัดสินใจของตัวเอง จากนั้นเกิดอะไรขึ้น ท่านคงชัดเจนแล้ว
ข้าเข้าใจแล้ว เตรียมตัวเถอะ เตรียมลงเรือ
ขอรับ
มาตงอูในฐานะทูตครั้งนี้ เจ้าไม่ใช่ผู้ติดตาม เจ้ามีตำแหน่ง คือเจ้าพิธีการ อย่าพลาด เรื่องมารยาท
ขอรับนายท่าน ทุกอย่างพร้อมขอรับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งนะครับ